สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยอิงจากราศีเกิดเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียด และก็นัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ เกตทำนายดวงโดยใช้หลักของสถิติเป็นหลักนะคะ ไม่ได้มียานหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้หลากหลาย มีทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี แล้วก็มีดวงการงานการเงิน ประจำลัคนา และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนา สามารถเข้าไปเลือกดูได้ที่เมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปในเว็บได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน การงานมีศัตรู คู่แข่งคอยลอกเลียนแบบ หรือ discredit แต่ดวงแข็งไม่มีใครโค่นได้ ยังสร้างงานสร้างเงินสร้างรายได้ได้เยอะ แต่รำคาญปัญหาจุกจิกเรื่องเนื้องานและคนรอบข้าง ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมา เหมือนจะขอคืนดีแต่ไม่ชัดเจน แต่คุณก็ใจอ่อนให้เขา แม้จะยังตึงๆ แต่ไม่ถึงกับตัด เขาคุยก็คุยด้วย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาโลเล แต่พอคุณจะเด็ดขาด เขาก็มาทำดี คุณก็แพ้ทางเขา ใจอ่อน ยังตัดไม่ได้ ได้แต่ทำใจนิ่งๆ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คุณปากแข็งแต่ใจอ่อน เขาอ่อนโยนแต่ซับซ้อน รักอึมครึมแต่ตัดไม่ได้ เพราะใจอ่อนให้กับความอ่อนโยนของเขาค่ะ ราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม งานเปลี่ยนแปลง มีโอกาสใหม่ๆ ที่ทำให้ได้เงินเยอะขึ้น แต่งานและหน้าที่รับผิดชอบก็หนักขึ้นด้วย ต้องไปเจอทั้งปัญหาเนื้องาน และปัญหาคน แต่จำเป็นต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยน อยู่จุดเดิมก็ตัน และปัญหาเยอะอยู่ดี ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนใหม่ๆมาให้เลือก แต่ยังยึดติดกับคนเก่า หรือสเปคเก่าๆ ไม่เปิดใจ คนใหม่นี้ก็ไม่ตามตื้อ จึงอาจปล่อยให้โอกาสผ่านไป คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เขาเคยทำเราเจ็บ ตอนนี้เขาดีขึ้น แต่มีอะไรมาสะกิดใจนิดเดียว ก็คิดไปไกลว่าเขาจะทำเราเจ็บอีก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ปัญหาจบไปแล้ว แต่ยังเคลือบแคลงใจ ไม่ไว้ใจ ไม่เชื่อมั่นในรัก จึงนอยง่าย แต่พยายามปล่อยวางอยู่ค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม งานเต็มไม้เต็มมือ เงินเข้าหลายทาง งานหนัก ปัญหาเยอะ คนรอบข้างไม่ช่วย แต่มีพลังบวก เพราะเห็นหนทางรวย มีการเดินทาง สนุกกับการทำงาน ขยันหนักมาก มีโอกาสปลดหนี้ได้ หรือรวยขึ้นแบบก้าวกระโดด แต่ต้องทำงานนี้โปรเจกต์นี้ให้สำเร็จก่อน ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนใจตรงกัน แต่ไม่อยากจริงจังด้วยกันทั้งคู่ เพราะเคยเจอรักแย่ๆมา จึงรักกันเล่นๆ กว่าจะรู้ว่ารักกันจริงๆ ก็เกือบจะสาย คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เสียเวลามองหาคนที่ดีพอ ทั้งๆที่คนที่พอดี ก็คุยกันมาสักพักแล้ว กว่าจะรู้ว่าคู่กัน ก็ผ่านปัญหากันมาเยอะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาแล้วไม่คุย ทำตัวเหินห่าง เหมือนอยากเลิก จนมีอะไรมากระตุ้น จึงได้รู้ใจกันว่ายังเป็นคู่กันอยู่ค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม งานที่เคยหนัก ที่เคยเหนื่อยมา จะราบรื่น มีคนช่วยงาน หายเครียด แต่อาจจะเครียดเรื่องเงินแทน มีรายจ่ายยุบยับ ทั้งค่าหมอค่ายาของตนเอง หรือคนที่รับผิดชอบดูแลอยู่ หรือข้าวของเสียหายต้องซ่อม ดีที่รายรับมั่นคง และหมุนเงินเก่ง เอาตัวรอดไปได้ ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนถูกใจ แต่คุณสงวนท่าที เพราะเขามีเสน่ห์ เขาก็ไม่กล้ามาจีบ อย่างเชิงกันไปมา ต้องเปิดโอกาสให้เขาก่อนถึงจะได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คนรอบข้างจับจ้อง และไม่ไว้ใจกันเอง พายุกระหน่ำให้แยกขาด แต่รักร้อนแรง จูงมือกันฝ่าไปจนเจอรุ้งงามได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เริ่มด้วยมีปัญหาแล้วเอาชนะกันเอง แต่ปรับจูนจนเข้าใจกัน แล้วเปลี่ยนเป็นจูงมือกันแน่น ร่วมกันแก้ไขปัญหาค่ะ สีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม มีโปรเจกต์ใหม่ต้องขยันต้องพุ่งทะยานความสำเร็จรออยู่เจองานเร่งงานด่วนแต่เงินเยอะร้อนเงินซะด้วยพักไม่ได้ถ้าทำสำเร็จจะรวยขึ้นแต่ต้องใช้เวลาไม่ใช่งานง่ายคนรอบข้างช่วยเหลือดี ด้านความรักคนโสดสนิทพบรักกับคนที่มีคนเก่าตามง้อคนเก่าขอให้เราไปแต่เขาคนกลางอยากให้เราอยู่รอ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะมีคนคุยซ้อนอีกคนไม่ขอให้เลือกแต่ขอให้คนที่มาซ้อนถอนตัวแต่ปัญหาอยู่ที่คนกลาง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วมีปัญหาแทรกกลางไม่ว่าจะเป็นคนหรือหน้าที่การงานคนหนึ่งอยากแก้ปัญหาอีกคนอยากอยู่กับปัญหาค่ะ ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การงานมีเกณฑ์โดนใส่ร้ายโดนหางเลขหรือผิดพลาดเองแต่ผู้ใหญ่ให้โอกาสชี้แจงหรือแก้ไข จะตั้งใจทำงานมากงานหนักขึ้นแต่เงินเท่าเดิมเหนื่อยแต่งานยังมั่นคงและเมื่อผ่านพ้นจะพลิกจากเกือบพังกลับมาปังผลงานดีเกินคาดเป็นที่ชื่นชมว่าแก้ปัญหาเก่ง ด้านความรักคนโสดสนิทที่โสดมานานจะพบคนที่ทำให้เกิดความหวังใหม่เขาตรงสเปคคุณแต่คุณยังไม่เป๊ะสำหรับเขานักต้องจูนตัวเองเพื่อเขา คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะเขาหายไปคุณก็ไม่ตามห่างกันจนแห้งแล้งคุณทนไม่ไหวทักไปเขาก็กลับมาคุยเยอะเพราะเขาแค่ลองใจ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเครียดใส่กันทะเลาะบ่อยจนห่างเหินเกือบเลิกแต่นึกถึงวันเก่าๆแล้วมีพลังใจหันกลับมาจูนกันใหม่ได้ค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน มีข่าวว่าจะได้เลื่อนขั้นหรือได้ลูกค้ารายใหญ่แต่ยังไม่แน่นอนยังดูหลักลอยต้องรอไปก่อนและไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีถ้าได้เงินจะเพิ่มเยอะแต่ต้องรับภาระหนักอึ้งกังวลว่าจะหนักกว่าเงินที่จะได้แต่ไม่อยู่ในจุดที่ปฏิเสธได้เพราะยังไม่มีใครให้ความชัดเจน ด้านความรักคนโสดสนิทถ้ายังไม่มีใครในหัวใจคือโชคดีโสดก็มีความสุขแต่ถ้ามีความรักยังพัฒนาไม่ได้เขายังไม่สนใจเราก็ตัดใจยาก คนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ตัดเขาเองแล้วก็แอบส่องเขาก็รู้ว่าคุณส่องจึงทำตัวมามาหายหายมั่นใจว่าคุณยัง move on จากเขาไม่ได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เหมือนจะตัดได้แล้ว พร้อมไปเต็มที่แล้ว แต่มีพันธะที่ยึดเหนี่ยวเอาไว้ ใจก็ยังตัดไม่ได้จริงๆ จึงต้องวนกลับไปค่ะ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม โดนดิสเครดิตจนเจ้านายหรือลูกค้าไม่ไว้ใจ โดนเพ่งเล็ง แต่ความสามารถสูงมาก เพ่งยังไงก็ไม่เจอที่ผิด ทำงานไม่พลาด แต่เกรงๆหน่อย การเงินยังดี มีโอกาสเดินทางไกล ระวังเพื่อนร่วมงานเป็นศัตรูแฝง ระวังคำพูด อาจมีคนเอาไปพูดต่อผิดๆได้ ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนเจ้าเสน่ห์ ทีแรกถอย แต่เขาตื้อ พอเปิดใจ เขากลับไม่ชัดเจน ปวดหัว ขอจบดีกว่า แต่แอบส่อง หวังให้เขาง้อ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง แต่เบื่อหน่ายความสัมพันธ์ที่ไม่คืบ ขอจบ เขาก็ยอมจบ แต่จบไม่จริง ยังคิดถึงกันอยู่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีตัวกลางแทรกแซงเป็นปัญหาไม่รู้จบ ขอเลิก เขายอมเลิก แต่ทำทุกอย่างเหมือนเดิม เลิกก็เหมือนไม่เลิกค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ทำงานดีแต่ไม่มีคนเห็นมาพักใหญ่ รู้สึกท้อ อยากเปลี่ยนงาน แต่ยังหาที่ดีกว่าไม่ได้ จึงต้องทำต่อไป แม้จะหมดใจ แต่ก็ยังตั้งใจทำงาน และทำผลงานออกมาได้ดี แต่ก็ยังไม่มีคนเห็นอยู่ดี มีการเมืองในที่ทำงาน บรรยากาศไม่เป็นมิตร รายรับมั่นคง ระวังใช้เงินเก่ง ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนอายุน้อยกว่าเยอะ รักสดใสดี แต่กลัวดูไม่ดี จึงต้องคบกันเงียบๆ คนรอบข้างจับจ้อง ยิ่งเกร็ง แต่ยังไปกันได้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ปรับจูนกันมาสักพัก จนอยู่ในจุดที่ดี ควรพัฒนา แต่เขายังไม่อยากบอกใคร อยากเรียนรู้คุณให้แน่ใจอีกหน่อย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เคยมีปัญหาแต่คืนดีกันแล้ว แต่บอกใครไม่ได้ มีคนหรือกลุ่มคนจ้องจะยุแยงหรือแทรกแซง ต้องรักกันเงียบๆค่ะ ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ที่เคยบุกบั่นฟันฝ่าปัญหาการงานมา ตอนนี้จะหายเหนื่อย ที่เคยทำงานดี แต่เหมือนปิดทองหลังพระ ตอนนี้จะมีคนเห็น พ้นเคราะห์ได้รับความยุติธรรม ได้งานที่ตรงกับความรู้ความสามารถ เงินเข้าแน่นๆ ผู้ใหญ่เมตตา เพื่อนร่วมงานมองเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว ด้านความรัก คนโสดสนิท มีอะไรมากระตุ้น ทำให้คิดถึงคนรักเก่า เขาก็คิดถึงคุณจับใจ แต่ไม่รู้จะกลับมายังไง กลับก็ไม่ได้ ตัดใจก็ไม่เป็น คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เขาก็ดีแต่ไม่สม่ำเสมอและไม่ชัดเจน เรายึดติดกับข้อดีของเขา เอามาลบล้างข้อเสียจึงตัดใจไม่ได้สักที คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อยากถามแต่ไม่ถาม คิดเองว่าเขาหมดรักอยู่เพราะหน้าที่ อยากตัดใจแต่ไม่รู้จะตัดยังไง ควรตัดหรือไม่ตัดดี ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงานมีปัญหาเล็กน้อย แต่คุณอยู่เหนือปัญหา แก้ไขจัดการได้หมด โปรเจกต์โครงงานสำเร็จตามเป้า การงานพีคสมใจ ผู้ใหญ่เห็นฝีมือ เมตตาสนับสนุน มีเพื่อนร่วมงานที่ดี โดดเด่นในวงการการงาน มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า เงินไหลมาเทมา มีงานเฉลิมฉลอง ด้านความรัก คนโสดสนิท อาจเผลอใจให้คนที่มีเจ้าของแล้ว ต้องรีบถอย ไม่งั้นติดบ่วงยาวๆ แล้วจะได้เจอคนใหม่ที่โปรไฟล์ดีใช้ได้ และโสด คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ จะคว้าความรักดีๆ มือคุณต้องว่างทั้งสองข้าง ถ้าที่มีอยู่ไม่ชัดเจนสักที ปล่อยก่อน แล้วคนดีๆจะเข้ามา คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเขาไม่มีใจ กอดสถานะเอาไว้ก็ไร้ประโยชน์ ปล่อยเขาไป รอสักพัก จะมีคนหรือสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงานพีคขั้นสุด มีโอกาสเติบโตก้าวหน้า หรือได้รับความไว้วางใจ ให้ทำงานใหญ่ หน้าที่รับผิดชอบสูง รายได้ก็สูงตาม ปัญหาคืออาจไม่อยากรับโอกาสนี้ ไม่พร้อมลุยงานหนัก แต่ถ้าอยากเป็นเศรษฐี นี่คือนาทีทอง ต้องเร่งกอบโกย ด้านความรัก คนโสดสนิท รู้สึกเหมือนเจอรักแท้ เขาก็ถูกใจคุณ เห็นคุณเป็นที่พักใจ แต่เขาโฟกัสตัวเองเป็นหลัก เขามีคุณ แต่คุณไม่มีเขา คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ เป็นรักแท้ของกันและกัน แต่ไม่มีสถานะสักที เพราะเน้นสร้างตัวก่อน สร้างครอบครัวไว้ทีหลัง จึงอ้างว้าง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักกัน แต่ไลฟ์สไตล์หรือความชอบต่างกันไปทุกที ต่างคนต่างทำสิ่งที่ชอบ จึงไม่ค่อยมีกิจกรรมร่วมกันค่ะ